สวัสดีค่ะ ต้องการขายเหรียญมาเจอกันที่ตลาดไทยคลองถมค่ะ ตลาดไทยคลองถมมีวันอังคารและวันพฤหัสเวลาบ่ายโมงถึง3 ทุ่มค่ะ เจอกันค่ะ วันนี้วันอังคารเจอกันที่ตลาดไทยคลองถมค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีที่ตลาดไทยค่ะป้านาเดินทางมาถึงตลาดแล้วนะคะค่ะ ต้องการขายเหรียญขายธนบัตรมาได้เลยค่ะ พิกัดร้านป้านานะคะ เดี๋ยวป้านาลงรถให้ดูเนี่ยค่ะ เสาไฟที่13 14นะคะ เสาไฟนะคะ มาถึงตลาดไทยคลองถมนะคะ มองที่เสาไฟค่ะ13 14นี่เลยค่ะ มาได้เลยค่ะป้านาถึงตลาดแล้วค่ะ เปิดร้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
งานค่ะงานพาเที่ยวเดินตลาดนัดค่ะตลาดนัดตลาดไทยคลองถมวันอังคารนะคะ ก็จะมีของประมาณเนี้ยค่ะนะคะ ใกล้เสียงเพลงแล้วป้านาขอปิดไลฟ์ตรงนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ ตลาดนัดตลาดไทยคลองถมค่ะ ของเก่าของที่ระลึกอะไหล่ช่าง อะไหล่ช่างงานสะสมค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยอะไหล่ช่างค่ะ ช่างนะมาหาของที่นี่นะไม่ผิดหวังนะคะ งานอะไหล่ดูสิอย่างเงี้ยค่ะ งาน ค่ะ เยอะแยะมากมายของสะสม พร้อมที่จะเอาไปตั้งโชว์ก็มีของที่เอาไปประกอบ ก็มีเยอะแยะนะคะ งานของถม ของดีมักจะปนอยู่อย่างเงี้ยนะคะเหรียญกระสาบอ่ะจะปนอยู่กับพระบางทีเขาก็เจอเหรียญทองคำกันนะ เคยเจอไหมป๋า เหรอเคยเจอเด็กที่มาเดินหาของอ่ะเขาเคยเจอเหรียญทองคำ เหรียญทองคำปนอยู่กับเหรียญพระเหรียญทองคำที่เป็นพระอะไรนะพระชินราชอ่ะเขาเคยได้กัน เจอเหรียญค่ะ เห็นไหมคะพระเศียรเล็ก1 บาทพระเศียรเล็ก แต่เขาเขียนว่า ประเทศไทยถ้าภูมิพลนะมีลุ้นเลย อันนี้เป็นประเทศไทยเหรียญเยอะค่ะ ร้านนี้อยู่หลังเสาไฟที่15 16ตลาดไทยค่ะวันอังคารมาได้นะทุกคน หน้าเหรียญ300ให้400นะคะ หน้าเหรียญ150หน้าเหรียญ150ให้200อันนี้ก็หน้าเหรียญ150ก็ให้200 บาทค่ะ200 200 400 400ทั้งหมดนี่800 บาทค่ะ นะคะ800 บาท เหรียญเงินแท้ค่ะ เหรียญเงินขัดเงาค่ะเหรียญพระเทพค่ะ เป็นเงินขัดเงา หน้าเหรียญ800 บาท ตามใบเซอร์ หน้าเหรียญ800นะคะ แต่เขาจำหน่ายเหรียญละ1,600กรมนะคะกรมจำหน่าย แต่ตอนนี้ราคาต่ำกว่ากรมอ่ะ เหรียญ UN ค่ะ เหรียญ UNDP เป็นเหรียญสีสวยงามจริงๆค่ะ สวยงามน่าเก็บสะสมอุปกรณ์ครบค่ะ มีกล่องมีใบเซอร์ รายการของค่ะ รายการของที่รับซื้อเข้าขายออกค่ะ แต่ละวันละวันนะคะป้านาก็จะต้องเนี่ยค่ะ หมุนเวียนไปซื้อเข้าขายออกค่ะ ซื้อทุกอย่างที่ขายได้นะคะ อะไรที่ขายไม่ได้ป้านาไม่ซื้อค่ะป้านารับซื้อเฉพาะเหรียญที่ขายได้ค่ะ เน้นย้ำเฉพาะเหรียญที่ขายต่อได้เท่านั้นค่ะ ที่รับซื้อ สรุปว่าซื้อเท่าไหร่ 550ปกติถ้าเหรียญ150เราจะรับอยู่400ค่ะ ไม่เกินนี่เขาให้นะ550